สวัสดีครับผม สวัสดี FC พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม มาพบกับเลขนาคราชเป็นประจำทุกวันนะครับผมกับ นะครับผมคลิป แนวทางนอยรวมนะครับผมของวันที่ 8 นะครับผมสิงหาคม 2568 นะครับ เช่นเคยครับผมก่อนที่เราจะไปดู นะครับใดๆนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณสูตรเท่านั้น ทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนัน และสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ขอให้ทุกท่าน โชคดี ครับผมที่เห็นอยู่นี่เป็นแนวทางของวันที่ 7 สิงหาคม 2568 นะครับ ผมเองก็นะครับผมวางแนวทางไว้ นะครับ เรามาเช็คดูที่สายออกกำลังกายก่อนครับผมก็คือตัวรูดนะครับ ตัวรูดนั้นผมวางไว้ 4 5 6 ครับ ใน 7 นอยนั้นนะครับผมมีนอยใดบ้างนะครับทำสถิติให้ชมทุกวันก็มีนอย กิจนอยกา นอยพินอยปก นอยวีนอยพัดและนอยสาครับผม7นอยนะครับผม ใน7นอยนั้น4มาทั้งหมด1ครั้งครับมาที่84กานะครับ ส่วน5นั้นมาทั้งหมดนะครับผม3ครั้งมาที่95กา56พิ แล้วก็53 V นะครับผมมา5ครั้งมา3ครั้งนะครับ5ส่วน6นั้นมา5ครั้งครับผม มาที่62พิ56พิ16ปก96 V และก็76สาครับผมนะครับ สรุปแล้วนะครับผม ก็เข้าสายออกกำลังกายตัวรูดไปทั้งหมด9ครั้งใน7หน่อย ก็ถือว่าเป็นสถิติที่ดีมากครับสำหรับ นะครับสายออกกำลังกาย นะครับเมื่อสายออกกำลังกายทำหน้าที่ดีแล้วคู่เจาะทำหน้าที่ดีหรือเปล่าเรามาดูครับ คู่เจาะนี้นะครับผม วางไว้ให้15คู่ทุกวันนะครับนำไปนะครับเป็นแนวทางนะครับ ในหน่วยรวมตั้งแต่เช้ายันดึกนะครับผม นะครับ มี FC บางท่านบอกว่านำ15คู่เจาะนี้ไปใช้งานทั้งวัน ปรากฏว่านะครับได้ผลเกินคาดครับได้ผลเกินคาดก็ขอแสดงความดีใจกับ FC พี่น้องทุกท่านครับผมที่มีความสังเกตและทำสถิตินะครับขอแสดงความดีใจด้วยครับ ทีนี้เราก็มาเข้าเรื่องของเรา15คู่เจาะนี้ใน7หน่อย7หน่อยนี้เข้าตัวไหนครับ เข้ากา48ครับผม นะครับ เข้าพิเศษนะครับ56นะครับผมคู่เจาะคู่เน้น เข้า673และเข้า35 VIP ครับผมคู่เจาะคู่เน้นนะครับ นี่คือชุดเต็มนะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบ ส่วนชุด6คู่นี้นะครับ คือชุดที่คัดสรร โดยส่วนตัวเขียนว่าชอบมาก วางสายออกกำลังกายไว้จาก3ตัวลดลงเหลือ1ตัวก็คือ5นะครับ5แล้วนะครับคู่เจาะมีทั้งหมด6คู่เจาะ ก็ปรากฏว่าเข้าไปที่56พิเศษ และ35 VIP ครับผม ดีใจด้วยครับผม FC ทุกท่านพี่น้องทุกท่านนะครับดีใจด้วยครับแนวทางของเราก็ยังเดินดี เป็นประจำทุกวันแบบนี้นะครับผม นะครับทีนี้เราก็มาดูต่อครับวันที่8แนวทางวันที่8สิงหาคม2568เป็นอย่างไรนะครับ แนวทางวันที่8ก็เป็นอย่างนี้ครับ นะครับ สายออกกำลังกายตัวเดิมเลยครับผม456เลยครับสายออกกำลังกายนะครับ อย่าลืมว่าแนวทางหน่อยเนี่ยครับ เขาจะเป็นแบบตัวเลขซ้ำๆนะครับแนวทางนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อวานนะครับสายออกกำลังกาย456วันนี้ก็456ดูซิว่า456ผม นะครับผมชอบนะครับเมื่อวานผมเน้นที่5วันนี้ผมเน้น6นะครับจะมาไหมนะครับ จะมาไหม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ทีนี้นะครับผมสายเจาะนั้นนะครับผมมี15คู่เจาะก็อย่างที่ทราบครับสามารถนำไปใช้งานได้ตลอดทั้งวันอยู่แล้วนะครับ ผมเน้นไปที่68ครับตรงนี้61ตรงนี้ครับ63ตรงนี้ครับ63 83ครับ03ครับ13ครับ6คู่เจาะครับที่ชอบมากนะครับผมส่วน FC พี่น้องท่านใดที่นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นสำนักอื่นแล้วนะครับผม ชอบตัวใดๆในนี้15คู่เจาะนี้ ก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับผมนะครับ ก็นะครับ ผมมีช่องทางอีกให้ติดตามอีกช่องทางหนึ่งนะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม TikTok นะครับใน TikTok นะครับเลขนาคราชนะครับ TikTok เลขนาคราชนะครับ ในนั้นก็นะครับผม ไม่สามารถลงใดๆได้ครับก็เป็นรูปแบบของกระดาษเลยนะครับกระดาษ แบบนี้ นะครับผมเข้าไปกดติดตามด้วยครับใน TikTok ครับผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็นะครับผมขอฝาก พี่น้องเท่านี้ครับผมพร้อมทั้งวางแนวทางให้ชมแล้วนะครับ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีครับผมสวัสดีครับ